สีทองน้อย สีทองน้อย ขี้งอแงนะเนี่ย ขี้งอแง ขี้กวน ขี้อ้อน กวนพี่ๆ กวนน้องๆ ทั้งนั้นเลย พี่กุลแก้ว น้องราตรี พี่สมัย ลิขิต บุญเรือง ไพโรจน์ ไพโรจน์ครับ ไพโรจน์ น้องศรีสุดา ศรีสุดาค่ะ เพชรดำ เพชรดำ เพชรดำรูปหล่อ เพชรดำ น้องเงินค่ะ น้องเงิน น้องเงินไม่ค่อยเข้ามากับเขาแล้ว กลัวเขาแกล้งเอาเนาะ น้องเงินเป็นสาว เงินเป็นสาวน้อย สาวรุ่นแรก อันนี้ใครครับ พี่ศรีนม พี่ศรีนม ช่อพกา บุญเรือง อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเลยนะ ดีจังเลย ดีจังเลยเด็กวัด เด็กวัดอยู่กับหลวงปู่ เป็นกลุ่มเป็นก้อน ท่านี้ใครเอ่ยอยู่บนนี้ที่นอน ยังไม่ลุกจากที่นอนเลยแม่ผสมสี แม่ผสมสีกับน้องทองเล็ก โอ้โห น้องทองเล็กอยู่ตายังง่วงนอนอยู่เลย น้องทองเล็ก ยังง่วงนอนอยู่เลยคะ หรือว่าไม่ได้หลับ ไม่ได้หลับ อยากจะเล่นก็ไม่มีใครเล่นด้วย โอ้โห ทำไมอย่างนี้นะ เกิดมาก็ไม่มีพี่ไม่มีน้อง แม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ เข้ามาเล่นกับเด็กวัด จะอยู่กับเด็กวัด ก็ไม่มีใครเล่นกับหนูเลย ทำไงดี ตอนนี้ เอฟ ซี เขากำลังจะส่งของเล่นมาให้หนูนะคะ เดี๋ยววันนี้หรือพรุ่งนี้คงจะถึงแล้วเนาะ จะได้มีของเล่นเล่นแล้ว เล่นแล้วนะ จะได้ไม่กลัวหลวงปู่เนาะ หลวงปู่จะได้ทำงานได้เนาะ แม่สี แม่ผส แม่ผสมสีเล่นกับน้องหน่อยสิลูก แม่ผสมสีเล่นกับน้องหน่อยคะ เล่นกับน้องทองเล็กหน่อยคะ ไม่เล่นละ ไม่อยากเล่นละ ครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ถ่ายภาพน้องๆเหมียว ให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ